6 จุดสัมผัสที่ผู้หญิงอยากให้ผู้ชายเล้าโลมให้มากที่สุดค่ะ ข้อที่ 1 ริมฝีปากค่ะ ผู้ชายหลายๆคนนะคะ ที่บุกและรุกเร็วจนเกินไป จนลืมจูบริมฝีปากของเธอค่ะ ซึ่งเป็นจุดที่ผู้หญิงให้ความสำคัญและชอบมากๆค่ะ ข้อที่ 2 ลูบผมเธอค่ะ คุณผู้ชายหลายๆคนคะลองสังเกตดูนะคะว่าแฟนสาวของคุณหรือว่าคนรักของคุณเนี่ยจะใช้เวลาในการหวีผมสางผมหลังสระผมหลังอาบน้ำและเวลาเธออยู่หน้ากระจกค่ะ คุณลองเป็นบุคคลที่คอยสางผมและหวีผมสัมผัสเบาๆนะคะ บริเวณผมของเธอนะคะ แล้วคุณจะได้รสรักแบบใหม่อย่างแน่นอนค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ เต้าที่สวยงามของเธอนะคะ และวิธีที่จะสัมผัสเต้าที่สวยงามของเธอเนี่ยอย่าไปจู่โจมบนเนินสวรรค์ตรงนั้นเลยทันทีนะคะ ให้เล้าโลมจากเต้านะคะที่สวยงามของเธอแล้วค่อยไปจุดสวรรค์ค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ แผ่นหลังและแนะนำเลยนะคะว่าให้เป็นแผ่นหลังท่อนล่างนะคะ ค่อยๆจูบลงไปนะคะ ข้อที่ 5 ลองจูบตามจุดสัมผัสเหล่านี้นะคะ แล้วคุณจะได้รสรักแบบใหม่แน่นอนค่ะ อย่างเช่น ข้อพับ แขนด้านใน ต้นขาด้านใน และบริเวณซอกคอค่ะ ข้อที่ 6 เป็นจุดเสน่ห์ของผู้หญิงเลยค่ะ พลาดไม่ได้ บริเวณก้นค่ะ ที่มีความนุ่มนิ่ม ยิ่งสัมผัสก็ยิ่งอยากสัมผัส และผู้หญิงก็ชอบด้วยค่ะ และควบคู่ไปกับการที่ นอกจากก้นแล้วนะคะ ควบคู่ไปด้วยเลยก็คือบริเวณน้องสาวของเธอค่อยๆสัมผัสแบบนุ่มนวลด้วยนะคะ ลองนำ6จุดสัมผัสที่ผู้หญิงอยากจะให้คุณเล้าโลมมากที่สุดไปใช้กับกิจกรรมรักบนเตียงกันดูนะคะ ว่าจะฟินแค่ไหน